คูปองกันนะคะ
กดรับคูปองด้วย
คูปองนะคะ
มีคนบอกเคยใช้สีแดงหอมมาก
หอมหอมจริง ถ้าใครที่ใช้สีแดงอ่ะหอมจริง
มันหอมหวานน่ะ
แนะนำเลยครับ
มันหอมหวาน หอมแบบผู้หญิงตัวเล็กอ่ะอันกลิ่นเนี้ย มันหอมแบบผู้
เฮ้ย
คุณใหม่บอกว่าราคาดีมา
หญิง
ใช่
ผู้หญิงตัว
ก
ราคาดีมากครับคุ้มมากครับ
เล็กๆ ตัวเล็กตัวน้อย ฉีดแล้วเหมือนแบบ
ชื่อ
เหมือนเป็นมึงเป็นสโนไวท์อ่ะ กับมึงอยู่ท่ามกลางคนแคระทั้งเจ็ด
สีแดงชื่ออะไรนะครับ สีแดงชื่ออะไรนะครับพี่แพรรี่
ฟิน in Love
นี่
เหมือนกับคู่เราที่ที่รักกันทุกวัน
ฟิน in Love
บอกเขาไปเรารักกัน
เอาไม่ได้เหรอ ฟิน in Love อู้หอมมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยหอมอ่ะ
อืม
อยากได้อ่ะ
หอม
ซื้อให้หน่อยสิ
อยากได้อะไรคะอยากได้
อยากได้อะไร อยากได้อะไร
อยากได้อะไร
อยากได้น้ำหอมไง
เออ
นี
เพราะว่าอยาก่เสียตัวไง
เออ
เอ อ
อยากได้ก็ ก็จัดเคยขัดที่ไหนเออ
เออ
คือน้ำหอม
เอ้ ย
หมายถึงซื้อน้ำหอมใช่ไหมคะ
หมายถึงน้ำหอมค่ะ หมายถึงน้ำหอมค่ะ เออ อยากได้ก็จัด ไม่เคยขัดสักที
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
หมายถึง เ
เอ
เออ
ออ
อ
ถึงว่าสิ
ขวดไหนใช้แล้วแฟนรักแฟนหลงครับ
ฟิน in Love ครับ
เอาอันนี้ก็ได้นะ
สีแดงครับ
ฟิน in Love ก็ได้นะ
สีแดงครับผมแนะนำ
เพราะว่าโดยเฉพาะแบบคุณที่แบบเป็นผู้หญิงแบบตัวเล็กๆละมุนละมุนน่ะทาแล้วมันมันไม่ใช่ของมันหอมแบบหวาน หอมหวานมีความน่ารักความสดใสเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบร่าเริงอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมเหมือนแบบ
มันหอมเลย อืม
สโนไวท์ที่มันแบบไปเต้นระบำอยู่กลางป่าดูสิงสาราสัตว์อ่ะ <laughs> นะคะเหมือนอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์
โอ้โห นี่ครับ
อ่ากลิ่นต่อไป
กลิ่นต่อไปนะครับ
มีหลายกลิ่นค่ะคุณขาเดี๋ยวมาบอก
ฟิน ฟิน in Black
อาตัวนี้สีดำอ่ะ
อื่ ม ตัวเนี้ยจะแบบ
เมื่อกี้หวานหวานลูกคุณหนู
ใช่
สำหรับผู้หญิงบางคนที่รู้สึกว่าฉันเป็นตัวแม่ค่ะฉันมันไม่ใช่แบบหวานหวานเอาอะไรมาหวานกับฉัน
เออ
ก็อันนี้เลย Fin in Black เซ็กซี่ลึกลับน่าค้นหาในขอดูหน่อย
ฟิน in Black ลึกลับ น่าค้นหา
มีป่ะ
นี่ครับ
นี่ Fin in Black เดี๋ยว test กลิ่นให้ดูว่า Fin in Black มันเป็นยังไงสำหรับคนแบบผู้หญิงแบบสายเซ็กซี่เซ็กซี่เปรี้ยวๆแบบ
โอ้แต่สีแดงหอมมาก
ฉันไม่ใช่ลูกคุณหนูค่ะ ฉันไม่มีความเรียบร้อยค่ะ
อ่าไหนลองครับ
ฉันแบบฉันคือเลยาในดอกส้มสีทอง
เฮ้ย
ชอบฟ้าเสียตัวว้ายไม่ใช่ถ้าฟ้าถ้าฟ้าต้องได้บินค่ะจบ
เฮ้ย ฝาแล้วพ่อนะ
ฟ้าแล้วพ่อค่ะ ฟ้าอยากบิน คือถ้าฉีดกลิ่นนี้ไปมึงได้บินแน่นอน
ไหนขอหอมหน่อยครับ
เดี๋ยวครับกำลังอ่า
อืม
อันนี้จะดูแบบเย้ายวนเลย ดูแบบเย้ายวน
ไหนลอง
ดูแบบเซ็กซี่
เอาอีกแล้ว
เยอะเยอะเนี่ย
เย้ายวน
อ่ะเดี๋ยวยวนนะ
โอ้
อะไร
โอ้เย้ายวน
อะไร อะไร <laughs> สีทำไม หนาวเลยคะที่รัก
ฉีดแล้วมันเย้ายวนไง
สีดำยังไม่เคยใช้
สีดำหอมเหมือนกันครับ
ยั่วยั่วแบบ
สีดำยังไม่เคยใช้ใช่ไหมครับ มันจะแบบหอมหอมลึกลับลึกลับน่าค้นหา
เนี่ยฉีดเสร็จแล้วมันจะเป็นประ มันจะอารมณ์มันจะประมาณนี้เลย
ซื้อ ซื้อแล้วค่ะก่อนปิดไลฟ์ขอให้น้องฟอร์ดหอมแก้มแพรรี่หน่อยนะคะ
เออ
เออ
ได้อยู่แล้วแหม
นี่นี่จริตตอนฉีดสีดำอยู่โอ้
เออ
เย้ายวนมา
นี่เลยอย่างนี้เลยมึง
feel feel ฉีดออกมาแล้วแบบนี้เลย
มึงฉีดมึงฉีดฟิน in Black ไปมึงจะประมาณนี้
<laughs>
นะคะแต่ถ้ามึงฉีดสีนี้ ฟิน in Love มันก็จะมาแบบ
อืมคุณหนู
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยแต่ถ้ามึงแบบปรับอารมณ์มึงฉีดสีดำไปมึงก็จะแบบ
อ่า
แล้วถ้าฉีดผสมกันนะคะฉีดผสมกัน
ถ้าฉีดผสมกันล่ะ
ก็จะยากนะ
<laughs>
เออ
ฉีดสีแดงเขาจะแบบ
อ่ะแล้วแต่บุคลิกแล้วแต่ลุคว่าคุณชอบลุคแบบไหนคุณอยากเป็นผู้หญิงแบบไหน
หวานหวาน ใช่ อ่า
คุณจัดแบบนั้น
ต่อไปนี่ครับ
มอร์ฟิน
ฟินอิน
มอร์ฟิน
มอ
อืม
ออฟไม่มี
ร์ฟิน
ไม่มีแล้วอันเนี้ย
มอร์ฟินตอนนี้ไม่มีฟินอินอะไรนะมอร์ฟิน
ใช่ไม่มีฟิน
อ่ะอันนี้มอร์ฟิน
ฉีดฉีดตัวเนี้ยจะสดชื่นครับ
แต่มอร์ฟินมันก็ตามชื่ออยู่แล้วนะ
อืมมอร์ฟิน
แต่อยากแบบสดชื่นอ่ะ
ไหนครับ ขอลองสีเขียวหน่อยครับ
อ่ะ
มอร์ฟิน ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่ผิดที่โอเค
ตรงนี้ ตรงนี้
มอร์ฟิน
โอ้ สดชื่นจริง
อ่าอันนี้จะแบบสดชื่น แบบเหมือนให้พลังงานอ่ะเหมือนเหมือนมีพลังบวก
เออ เออกลิ่นน้ำหอมมันก็สำคัญจริงๆนะ
สำคัญแต่ละกลิ่นมันให้อารมณ์และความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับคุณถ้าเป็นแบบมอร์ฟีนมันจะแบบสดชื่นไหมแบบคุณกำลังเครียดเครียด
ใช่ อืม
อ่อนล้าเพลียอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่สดชื่นไม่ไม่ปลอดโปร่งฉีดมอร์ฟินเข้าไปแต่เป็นน้ำหอมนะคะเป็นน้ำหอมมอร์ฟินไปคุณจะรู้สึกแบบสดชื่นเลยเหมือนกระปรี้กระเปร่าเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จอ่ะหลังอาบน้ำเสร็จแบบอ๋อเย็นเย็นออกมา
หอม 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 มัน เนี่ยครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันสีเขียวมันก็แบบ
อืม
มันแบบเหมือนธรรมชาติอะที่แบบให้
อืม
ให้มันสดชื่นเหมือนได้แบบไปออกไปเห็นธรรมชาติข้างนอกนะครับ
อืม
มันก็จะ
ค่ะ
เหมือน เหมือนตามสีเลยครับ
เคยใช้ฟิน in Black ขนาดเคยไปเดินหลังวัดยังเหมือนมีใครเดินตาม
โอ้
อืมโอ้โห
ตายแล้ว
เดินหลัง
สะกด
คน
วัดนะ
สะ
ใช่ไหมคนใช่ไหมเนี่ย
สะกด
ของจริง
สะกดสะกดกระทั่งผีที่อยู่ในวัด
ไม่ได้อย่านะ
<laughs> อย่า
ของจริง
ของจริงตายแล้ว
อย่านะอย่านะ
ขนาดสัมภเวสียังทนไม่ได้นะคะ
อย่า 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 อย่า
ทำไมอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
สีเขียวสดชื่นจริงครับ
มอร์ฟินเนาะมันแบบเมื่ออาบน้ำใหม่สดๆเลย
อ่า มันมันตามสีเลยนะครับทุกคน ถ้าสีแดงอ่ะ มันจะแบบ in love สีดำมันก็จะดูแบบ
อืม เซ็กซี่เย้ายวน
ใช่ มันดูลึกลับ ใช่ครับ สีเขียวมันก็จะเหมือนแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
สดชื่นสดชื่น
สดชื่น สดชื่น
อันนี้ใช้ได้หมดเลยยิ่งกลิ่นนี้นะครับแบบความสดชื่นไม่ว่าเพศหญิงเพศชายเพศไหนก็คือแบบเหมาะสำหรับอันนี้เลยมอร์ฟิน
ใช่ อืม มาดามฟินเขาดีเนาะ เขาทำมาแบบให้เลือกแบบ
ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแหละทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะกดตะกร้ามีส่วนลดมีคูปองให้มีส่วนลดจาก
อืม ตอบโจทย์มาก
TikTok แถมยังมีคูปองมีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางใดๆทั้งหมดเลย
อ่า ใช่
คุ้มมากดีมากดีเวอร์ค่ะแม่ขาอืม
คุ้มแบบ อ่า ต่อไป
มีลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา ห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ร้อยห้าห้าร้อยห้าห้าแต่ว่าได้ส่วนลดเหลือสี่ร้อยห้าบาทใช่
จาก ใช่
อ่
จาก
ไหมเมื่อกี้เขาบอก
าส่วนลดอย่าลืมเก็บคูปองกัน
อืม
ค่ะ
นะ
อย่าลืม
ถ้าถ้า
คะ
เก็บคูปองหอมมาก
ใครคิดไม่ได้ว่าจะเอากลิ่นไหนบ้างก็จับสองขวดเลยค่ะ
มีสอง
โ
พิเศษ
ขวด
ห
สองขวด
สองขวดหนึ่งพัน
โอ้โลดมีโปรด้วยนะ
สองขวดหนึ่งพัน
สองขวดหนึ่ง
สอง
เลยค่ะ
พันบาท
สองขวดหนึ่งพันบาทอุ้ยราคาดีมาก
ขวดหนึ่งพัน ซื้อในไลน์นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลือกเลือกสีที่หน้าตะกร้าได้เลยค่ะกดเลือกกลิ่น
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเลือก
ตะกร้า
ได้เลย
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้เลย
เลือก
ใช่เลือก
เลือกได้เลย
สี
โอ้โ
ได้เลยจะเหมือน
ค่ะ
เลือกสี
กันหรือ
ห
อ๋อ
ต่างกันก็ได้
ดีมากอ่ะบอกโปรเข้าไปที่รักอะไรนะเลือกสี
โปรนะครับ ถ้าคุณเลือกไม่ได้นะครับ ว่าคุณจะเอากลิ่นไหนนะครับ ทุกคนเราเนี่ยสามารถซื้อได้สองขวดเลยนะครับ
อืม
จากปกติราคาขวดละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ
ปกติขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
กด อ่า
ปกติราคาขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ ตอนนี้มันเหลือขวดละห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้าสองขวดหนึ่งพัน
สองขวดหนึ่งพันบาทครับทุกคน
อื
ถ้าใครเลือกไม่ได้นะครับ
ม
มันลดไปอีกนะครับ
ค่ะ
ร้อยสิบบาทเลย
โอ้ยดีจัง
แล้ว TikTok ช่วยลดไปอีก โอ้โห
มีส่วนลดมีคูปองนู่นนี่นั่นมาค่ะเพิ่งสั่งมาเซนชวดหอมจริงไม่ตกไม่จกตาพูดเลยนี่ขอตะกร้าค่ะ
อืม
ปักหมุดให้แล้วไหมคะ
ปักตะกร้าแล้วค่ะ
ปักแล้วค่ะ
ปักเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดู
เฮ้ยหอมอ่ะ
ปักแบบ
รู้สึก
เอาแบบสองขวดโปรหนึ่งพันดีกว่าเนาะคุ้ม
ปักโอเค ปักแบบ
สองขวดโปรหนึ่งพัน
ใช่ ผมก็ว่า
ปักเรียบร้อยแล้วค่ะ
สอง
สองขวด
คุ้มกว่า
คุ้มกว่านะคะ
คุ้มกว่ามากเลย
คุ้มกว่า
เอาจับคู่คู่ไหนก็ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวยังมีอีกเดี๋ยวจะบอกอีกกิ่งต่อกิ่งต่อไปยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ะ นี่ นี่ขอแนะนำนะครับ นี่เลย Fin in Love กับมอร์ฟินนะครับทุกคน
อ
รู้สึกืว่าเวลาไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะ
ม
มันแบบกระปรี้กระเปร่าดีอ่ะ
เขาบอกซื้อเลยหอมจริงแล้วอากินต่อไปกินอะไรอีก
มันหอมจริงสีม่วงครับ สีม่วง
<coughs> สีม่วง
โอ้ยเอ้
สีม่วง
ย ฟินอินดาว
อ่ะ ฟินฟินอิน
เป็นบายด
เป็นใบดา
ดา
าว
ว
อ๋อซินบายดาว
ซินบายดาว
<laughs> โทษทีครับฟินบายดาวนะครับทุกคน
ฟินบายดาวอ่ะฉีดโอ้ยตายแล้วหัวฉีดผิดด้านค่ะนี่
ฉีดผิดด้านเหรอฉีดผิดหัว
โอ้ยอันนี้มันแบบอารมณ์แบบโรแมนติกอ่ะ
โอ้โห หวานมาก
เหมือนอยู่ใต้แสงเทียน มันไม่มันไม่ได้หวานที่รักมันจะแบบออกแนวแบบละมุนโรแมนติก
โรแมนติก
อืมมันให้อีกกลิ่นอายของความโรแมนติกความแบบอยู่ใต้แสงเทียนแสงจันทร์
โอ้โห
ประมาณนั้นเลยเหมาะสำหรับแบบกลิ่นแบบไปออกเดท
หอมมาก ไป ไปเที่ยวทะเล
ไปออกเดทไปอยู่ชายทะเลหรือไปไหนไปล่องแพ
อืม
ไปเมืองกาญ
<laughs> มันหอมละมุนโรแมนติกครับทุกคน
หรืออยู่บนเตียงก็ฉีดได้
เวลาอยู่สองคนเนี่ยใช่
คืนนี้ขอคืนนี้เขาฉีดกลิ่นนี้ได้ไหม
<laughs> ได้
ได้เหรอ
ได้เลยครับ
มันจะโรแมนติกจริงใช่ไหม
โรแมนติกเลย
มีลูกค้าถามมาว่าหอมนานกว่านานกี่ชั่วโมงคะ
โอ้โห
โอ้หอมยาวนานมาก
หอมนานถึงสิบสองชั่วโมงเลยครับทุกคน
โอ้โหคือฉีดทีเดียวอยู่ได้ครึ่งวัน
ใช่ คือแบบไปทำงาน
ไม่ต้องขยันฉีดบ่อย
ไปทำงานแค่ครึ่งวันกลับมาเนี่ย มันก็แบบคุ้มแล้วครับ
อืม
อืม ใช่
มี romantic comedy ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ค่ะอันนี้มันแบบโรแมนติกแบบ in love เลยมีความโรแมนติกแบบ
มีมี
in love
มีโรแมนติกแบบ comedy ก็มีใช่
อ๋อเหรออืมมีคนบอก
มาแล้วแต่อารมณ์คน
<laughs> อ่ะเพื่อนแฟนดิฉันฉีดมอร์ฟินไปรู้สึกสดสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ทันตาเลยนะคะอืม
<laughs> ใช่ มันรู้สึกแบบโอ้โหอยากทำงานอ่ะ อยากแบบ
อืม
ไม่เหนื่อยเลย งานมากี่งานก็ได้อย่างเงี้ยเออ
อืม
พร้อมอยู่แล้ว
เนาะแล้วมันเพิ่มความมั่นใจใดๆทั้งหมดเลยฉีดให้มันถูกที่ถูกทางมันก็ยิ่งแบบ กินไหนแก้เบื่อผัวได้บ้าง
โอ้โห
กินไหนแก้เบื่อผัว อ่ะแนะนำอีกสักกลิ่นดิ
แก้เบื่อผัว น่าได้แก้เบื่อผัว เดี๋ยว
<laughs>
อันนี้อะไรครับ
สีอะไรสีส้มปะ
ฟินาเล่เหรอครับ
ฟินาเล่สีส้มค่ะ
ฟินาเล่
อ่าฟินาเล่ไหนขอดูหน่อยสิความฟินาเล่มันยังไงนี่
นี่เพราะว่ากลิ่นเนี้ยฉีดเวลาไปออกงานแน่เลย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อ่ะ ลองดู
ฟินาเล่ ไม่เขาต้องดมตรงนี้ที่จะได้อ
อื
ื
ม
ม
หอม fruity
อ่ะอยากดมเดี๋ยวถอดเสื้อให้
<laughs> หอม fruity ครับมันเนี้ยกลิ่นแบบ
<laughs> เหรอ
fruity ฟลอร์
อ๋อ forty four อื่
ใช
ม
โอ้โห
เหมาะสำหรับการไปกินกาแฟปล่อยนกปล่อยปลาได้หมดนะคะ
ใช่ไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยฉีดอันนี้หอม
ใช่เข้าวัดทำบุญให้ทานโอ้ยกลิ่น fruity จริง
ผลไม้ผลไม้
อืมสำหรับเลยเหมาะสำหรับดิฉันนี่ใส่เสื้อแบบนี้ก็ต้องกลิ่นนี้เลยกลิ่นแบบผ่ลไม้นี่ใส่เสื้อผลไม้ไงเมื่อกี้มีคนบอกอยากกินแตงโม
แบบนี้เลยใช
อืม fruity หอม fruity เลยหอมหอมแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็ฉีดตรงแก้มด้วยนะ ที่รักเมื่อกี้เขาฉีดตรงแก้มด้วยนะ ตรงนี้เขาฉีดตรง
อืม
อื
นี้ อื
ม
ฉีดอีก
ม
แนะนำกลิ่นผู้หญิงสดชื่นหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยครับ นี่
นี่ค่ะ
fruity อันนี้ก็ดีนะอืม
fruity ครับ
อืม
จริง
เอ่อ Finale นะครับทุกคน
มีคนบอกเปลี่ยนผัวไปเลย
<laughs>
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเราต้องเย้ายวนขึ้นเราต้องดูสดใสขึ้นกลิ่นตัวหอมขึ้น
อืมต่อไปนี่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 
นะคะ อ่ะยังไม่หมดเลยอีกกลิ่นหนึ่งสีฟ้า
มาอีกเนี่ย อ่ากลิ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ของของน้ำหอมเซตนี้
อืม อันนี้คือสีฟ้าหอมสะอาดสดชื่น
หอมสะอาดใช่
ไหนลองดูซิ
อ่าลอง
ตัวนี้ เออ กลิ่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ
โอ้โห สะอาดจริง
กลิ่นเหมือนเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยอาบน้ำแบบสดชื่นสดชื่น
ใช่ นี่นะครับทุกคนสีฟ้านะครับ
หอมแบบสะอาดเนื้อสะอาดตัว เนาะ
เห็นไหม นี่
อืม
ก็เป็นแบบ beauty blogger เออโชว์ของหน่อย
นี่รู้ด้วยนะมีการเอามือทาบนี่ขายของเป็น
เออ
ขายของเป็น อืม
อย่าลืมกดตะกร้านะครับทุกคน
กลิ่นเซ็กซี่ก็นี่ไงครับฟินอันนี้ไงเมื่อกี้สีดำไงฟิน in Black
Fin in Black ใช่ Fin in Black Fin in Love ครับ
ค่ะสี ดำค่ะ อืม
อ๋อ นี่ไงคนกำลังกดตะกร้า
กลิ่นที่ฉีดได้ทุกวันก็นี่แหละเนาะกลิ่นที่นี่แหละนี่แหละดูสะอาดหอมสะอาดสดชื่นอืม
กด กดตะกร้าแล้วอย่าลืม อย่าลืมโอนเงินด้วยนะครับ
เอ้ย
<laughs>
ส่งฟรีมีปลายทางเลิศตรงนี้แหละ
เนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้มาบ่อยๆด้วยใช่ไหมใช่
ใช่
น้ำหอมอ่ะโอ้โหทุกคนมันต้องมี
ไม่มีไม่ดีไม่มาแนะนำนะจ๊ะ
น้ำหอมอ่ะสำคัญที่สุดแล้วบอกเลยว่าจะออกไปไหนอ่ะ
จริง
ขาดไม่ได้หรอก
ไม่ต้องออกไปไหนก็ต้องฉีดค่ะ
ใช่ไม่ต้องออกไปไหนก็ต้องฉีด
ยิ่งเวลาก่อนนอนต้องฉีด
คุณคุณกิริยาบอกว่าแดงกับฟ้าหอ
อ
ใช
มมากค่ะอ่
่
ื
าคุณซูเปอร์บีมก็บอกว่าผมชอบสีดำชอบสุดเลย
ม
เฮ้
เอ
เอ
ย
อดีจัง
อ
ชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
คือหมายถึงชอบกลิ่นน้ำหอมแหละ
ใช่ ชอบกลิ่นน้ำหอมสีดำ
โปรดีมากสองขวดหนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะ
ให้ซื้อแบบแพ็คคู่ดีกว่าสองขวดหนึ่งพันเพราะปกติจากราคาหนึ่งขวดมันเอ่อห้าร้อยห้าสิบห้าบาทอืม
เอ่อ ห้าร้อยห้าสิบ จากเก้าร้อยกว่าบาทอะครับ เหลือห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่
แล้วซื้อสองขวดอะลดไปอีกอ่ะ
ราคาดี
โอ้โห
มันได้ส่วนลดได้อะไรเนาะใส่สองขวดไปเลย หรือถ้าใครอยากได้แบบกลิ่นที่แนะแนะนำและกลิ่นที่กำลังมาแรงก็คือ Sensuous อันแรกที่แนะนำไป Sensuous จะมีขนาดแบบ สิบห้ามิลลิลิตร อะไร
นี่ไงทักทายกล้องนี้บ้าง
อื
อืม
ม
สีดำหอมมากๆเลยค่
ใช่
จริง
ะ
สีดำหอมจริงครับ
เซ็กซี่เย้ายวนไงสำหรับผู้หญิงแบบเซ็กซี่เย้ายวนโปรดีมากจริงค่ะ
โปรเท่าไหร่บ้างนะคะขออีกทีนึงค่ะ
วันนี้มีโปรโปรโมชั่นก็คือ
อ่า
ถ้าเป็นคลาสสิกอย่างนี้เนาะหนึ่งขวดห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแต่คุณจะได้ส่วนลดจากต่อต่อด้วยนะคะมีคูปองมีอะไรส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้สองขวดมีโปร
อืม ใช่
หนึ่งพัน บาท
โอ้โห
สองขวด หนึ่งพัน บาทคุ้มกว่านะคะได้ไปสองขวดตกขวดละห้าร้อยบาทจากห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ดีมาก
สีเขียวสีเขียวหอมแบบไหนค
คุ้มมาก
สีเขียวนะครับจะหอมแบบสดชื่น
ะ
อืม
สดชื่นแบบ
มันวิ่งอยู่กลางทุ่งหญ้า
แต่แต่ว่าแต่ก็อยากแนะนำให้ทุกคนใช้สีเขียวเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่ามันพอเวลามันฉีดปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออสดชื่นจริงๆใช่
<laughs> นะ เนาะจากแบบเรารู้สึกแบบเหนื่อยๆล้าๆอะไรแบบนี้หรือแบบเอ้ยวันนี้รู้สึกแบบ เออเพลียๆจังเลยอย่างเงี้ยไม่มั่นใจฉีดสีเขียวไปเลยสดชื่นดูมีพลังเขียวแบบสดชื่นแบบเติมพลังมีพลังฉีดสีเขียวดีสุดสีอะไรน่ารักต้องสีแดง
อืม เฮ้ย
in love
จริง
ต้องแบบ in love เลย
ดีจริง
นะคะ ฟิน in love ฟิน in love เลยดีสุดสั่งสีดำมาสองขวดแล้วหอมหอมอืมเลิศสั่งแล้วค่ะแดงดำดีค่ะ
ว้าว ว้า ว
เขียวกับฟ้าสดชื่นต่างกันยังไง
เขียวกับฟ้าเขียวนะครับมันจะแบบสดชื่น
แบบกลิ่นธรรมชาติอ่ะ
ใช่แต่สีฟ้านะครับมันจะสดชื่นแบบสะอาดสะอาดนะครับ
เหมือนคุณอาบน้ำแบบครีมอาบน้ำฟอกสบู่มานู่นนี่นั่นแล้วออกมานู่นนี่นั่นอืม
อืม นี่ไงเขากำลังกดตะกร้าเยอะแยะเลย
นี่ค่ะถ้าสองขวดหนึ่งพันจะลดเหลือแปดร้อยห้าสิบ
กดเลยค่ะ โอ
ไหนครับ โอ้โห
้ อืม
แปดร้อยห้าสิบตกตกขวดละสี่ร้อย
โปรดีมาก
สี่ร้อยเอง
ต้นต้นเองเนาะ สี่ร้อยต้นต้นเองค่ะ
โอ้โห
นะคะ เหลือแค่เท่าไหร่นะ
แปดร้อยกว่า
แปดร้อย
แปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
แปดร้อยห้าสิบบาทอืม
นี่ไงเนี่ยเขา
สีสีอะไรแถมคนข้างๆคะ
เอ้ย
ว้า ไม่ขายค่ะ
เนี่ย <laughs>
ไม่ขายค่ะ <laughs> ห่วงมาก
เอ้า
อือหือ
โอ้โหเห็นไหมฉีดน้ำหอมอ่ะ
อืม
คอยดูสิเขาติดจนแบบ ออกไปไหนไม่ได้หรอก
<laughs> ติดเป็นตังเมเลยยิ่งฉีดน้ำหอมขนาดนี้ติดเป็นตังเมเลยค่ะอืม
อ่า
มีสินสินค้าใหม่มาแนะนำด้วย
ใช่ นี่แล้วแล้วฉีดน้ำหอมไม่พอนะครับทุกคนเสื้อผ้าเราอ่ะมันต้องหอมก่อนที่จะฉีดน้ำหอม
เดี๋ยวพัดฉีดน้ำหอมอย่างเดียวก็ฟุ้งแล้วนะที่รักยังมีอะไรอีกเหรอ
ไม่เราต้องมีอันนี้ท
ยังไง
ุกคนผลิตผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มครับสูตรพิเศษนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับที่มาแนะนำทุกคน
ตายแล้ว ต้องลองใช้เลยแหละ
อ่า
อ่าอ่าคือถือบ้างจะพูดอย่างนี้เลยช่วยถือบ้างก็พูดไปเลย
อ่า อ่าก็คือจับครับกำลังเนี่ย
<laughs> อืม
ช่วยให้ผ้านุ่มรีดเสื้อผ้าง่าย
อืม
หอมติดทนนานอีกด้วยเออเอาด
ค่ะ
เป็นกลิ่นเดียวกับ
ี
กินเดียวกับ
น้ำหอม
เป็น
น้ำหอมเป๊ะเลย
รุ่นคลาสสิกเลย
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นหัว
ใช่ค่ะ
กินเดียวกันเลยแต่อันนี้คือมาใน
น้ำหอม
อืม
นามของน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เออชอบอ่ะ
ใช้หัวน้ำหอมเดียวกันเลย
ใช้หัวน้ำหอมเดียวกันค่ะแต่ทำมาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
แต่ชอบสินค้านี้มาก
ดีเนาะ
จริงครับ
หอมก็คือหอมให้มันแบบทุกอย่างไปเลยเอางั้นเถอะหอมยันเสื้อผ้าหอมยันแบบอืมซอกคอซอกขา
อืม
ว่ากันไปอย่างนั้นเลยอืม
มาดามฟิน
สามถุงมีโปรใช่ไหมปกติหนึ่งถุงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ฮะถูกมาก
ถูกมาก หนึ่งถุงพูดพร้อมกันเลยจริง
<laughs> จริง จริง
หนึ่งถุงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่มีโปร
ๆขอเพิ่งรู้ราคาแล้วเนี่ย
สามถุงสามร้อยเก้าเก้า
สุดยอดไปเลย
โห ลดเท่าไหร่อ่ะสามถุงอ่ะ
สองร้อยเก้าเลยค่ะ
สามถุงเหลือแค่สามเก้าเก้าลดไปเยอะเลยนะ
ลดลดเหลือเท่าไหร่ อืม
ลูกค้าใหม่ก็ลดไปได้อีก
โอ
อืม้
โคตรดีเลยอ่ะ
โอ้ยดีมาก
ไม่แล้วยาแบบพนุ่มอ่ะทุกคนจะต้อง
ลดเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สองร้อยเหลือแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้โหตกถุงละไม่ถึงร้อยอ่ะ
อืม
อุ้ยมันดีนะ
อืม
เฮ้ย
แล้วก็แบบเข้มข้นนะเขาใช้ไม่ได้แบบใช้เยอะนะคุณ
ไหน โอ้โหนี่ไม่ได้โกหกนะครับเหลือสองร้อยกว่าบาทครับ
อืม
ขนาดหกร้อยมิลลิลิตร
ใช่ขนาดหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ย
ใช้ได้นานเลยใช้ได้นา
นี่
โอ้ยดี
นอ่า
เสื้อผ้าก็สำคัญนะครับอย่าให้มันอับนะครับมันจะเหม็น
เออ
เออ
<laughs> หมายถึงเสื้อผ้าแหละ
<laughs> ใช่
เสื้อผ้าใช่ไหม
สำคัญนะครับเสื้อผ้าเสื้อผ้ากลิ่นตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลย
โอเค อื
นี่สีแดงนะครับก็จะเป็นกลิ่นนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ม
ใช่ค่ะ
นี่ มันจะกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลย
แบบเดียวกันเลย นะคะดีมาก
ดี แนะนำครับทุกคน
นะคะ หอมติดทนนานแล้วกันเออ
พอพอรู้สึกตื่นเต้นกับน้ำยาแบบนุ่มมากเลย
นั่นแหละนั่นแหละเราไม่ต้อง overclaim นะคะคุณขา
จริงๆ
อืมหอมติดทนนานแน่นอนคุณขาเวลาคุณฉีดไปเนี่ย
อืม
อืม ฉันนั่งดูคุณเห็นซองยิ้มแล้วกดตะกร้ากดเลยค่ะคุณขาอยากแบบหอมแบบฟินฟิน
ครั้งนี้ก็กดเยอะเหมือนกันนะ
ฉีดน้ำหอมแล้วหอมติดทนนาน ก็นั่นแหละค่ะน้ำหอมมาดามฟินเท่านั้น
กล้องนี้อย่ายอมแพ้สิครับกดกดให้ชนะกล้องนี้
ทำไมไลฟ์นี้แพรรี่ดูเขิน
เขินอะไรไม่เคยเขิน
ปกติฟอร์ดปกติฟอร์ดจะเขินทำไมไลฟ์นี้แพรรี่ดูเขิน
ไม่เขินแล้วเพราะอยู่กันมานานมาก ที่เราเราอยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่กุมภามีนาเมษา
มกรากุมภา
สามเดือนแล้ว
มีนามีนาเมษา
อืม ถึงอืมแต่ใจหอม
เอ้ยหอมอ่ะเนาะแต่แต่ฟอร์ดติดใจน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ
มีคนบอกสั่งแล้วสามถุงดีมากค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อมารีวิวให้ฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ใช่
อืม
ใช่ค่ะเป็น
ไหมครับ
ใช่นี่เป็นสินค้าใหม่นะคะ
สินค้าใหม่เลยค่ะ
มันดีจริง
อุ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ซักผ้าดีกว่าคืนนี้เนี่ย
สีซักผ้าเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
สีนี้เลย
ซักทุกอย่างเลยใช่ปะ
อยากเอาอยากเอาตัวเข้าไปซักเลยอ่ะอยากออกมาแล้วหอมเหมือน <laughs> อยากออกมาแล้วหอมเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เธอก็ฉีดน้ำหอมไปสิ
ฟอยากหอม
เอ๊ะกลิ่นที่คอกลิ่นอะไรอ่ะ
หอมเนาะเอ้
ไหนมาดูก่อนยังไม่โดนโดนเลย
ย
มาดูกลิ่นก่อน
เออ
เออ นางขี้อายค่ะ
เนี่ยเวลาไลฟ์อ่ะเขาชอบฉวยโอกาส
อืม เอาเดี๋ยวโอกาสเฉยก็ฉวยทุกเวลาแหละนะคะ
แล้วถ้าไม่ไลฟ์ล่ะ
ไม่ไลฟ์อ่ะเขาไม่ทำอะไรหรอก
อ่ะ
เอ้ยคือถ้า
จริงเหรอ
ถ้าไม่ไลฟ์นี่ฟอร์ดทำเองใช่ไหม
จริง เฮ้
เออ
ย
เออ
อืม
ถ้าไม่ไลฟ์นี่ฟอร์ดทำนะถ้าไลฟ์นี่แพรรี่ทำ
น่ารัก น้ำหอมอ้ำอะไรนะ
น้ำหอมพี่อ้ามโอ้ ได้มาก
อ๋อ
โอ้ยโอ้ สีดำกลิ่นอะไรไม่ใช่กลิ่นผู้ชายเนาะ
มันใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ถูกต้องอืม
ใช้แล้วมันจะแบบ อืม
อาจจะผู้ชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มสีไหน
อืม
ถ้าให้เลือกถ้าแบบอย่างดิฉันก็ต้องแบบสีดำเนาะกลิ่นมันเซ็กซี่อ่ะ
นี่ แต่พอชอบสีแดงครับเพราะว่า
ชอบกลิ่นความเซ็กซี่ก็ต้องแบบนี้แหละอืม
เพราะว่ากลิ่นกลิ่นมันเหมือนอันเนี้ยครับ
อ่อนๆไงถ้าของตัวเองตัวเองสีแดงมันก็จะเป็นแบบ
โอ้ยโทษทีครับ
in love นะหวานหวาน
In Love
หวานหวานๆนะคะอืม
อืม เอ้ยตื่นเต้นกับน้องอันนี้จริงๆนะ
ค่ะ
ปกติฟอร์ดไปเลือกอะฟอร์ดเลือกฟอร์ดเลือกยากมาก
อืม
ว่าแบบจะให้อันไหนมันออกมาหอม
แล้วอันเนี้ย
เสื้อผ้าเราอะ แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันกลิ่นน้ำหอมอ่ะทุกคน
อื
คิดดูนะเราซักผ้าแล้วแบบได้กลิ่นน้ำหอมออกมาจาก
ม ซักให้เขาด้วยนะ
จากแบบเครื่องซักผ้าเลยอ่ะ อ่ะ คิดเอานะ
มันด
มันดี
เอีอ
มันดีกว่าที่คิด
แล้วราคาถูกมากสามถุงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามถุงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าหนึ่งถุงราคาเท่าไหร่ที่รัก
ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทฉะนั้นจัดโปรไปเถอะโปรสามถุง
อืม ใช่ราคาแบบเข้าถึงได้มาก
นะคะเดี๋ยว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 ได้ส่วนลดจาก TikTok อีกอืม
อืม ราคาเข้าถึงง่ายมากครับทุกคน
นะคะ
จะบอกว่ามันดีกว่าที่คิดนะครับมันดีต่อหัวใจ
อ่ะร้องมาที่เพลงมาเลยถ้ามาขนาดนี้แล้ว
เพราะเธอเลยใช่ไหม
มัน
หัวใจเลยปั่นป่วน
เออคือบอกเขาเหรอ
เคยปิด อืม เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร
อืม
สุดท้ายใจก็รวน
อืม
เสื้อผ้าเธอหอมจนสั่นสวน <laughs> อยากแนะนำนะครับนี
ไปเรื่อย อื่ ม
มาดามฟินนะครับ
ไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชม <laughs> นะคะ ซักมือหรือซักเครื่องค่ะ
ซักมือก็ได้ครับซักเครื่องก็ได้
คืนนี้ขออนุญาตซักมือหนึ่งวันค่ะ
ซักมือเหรอ
ซักอะไรคะ
เพราะว่าจะช่วยกันขยี
ซักอะไรอ่ะ
้ ซักผ้าไง
อ๋อ
เออ ไปเอาน้ำใส่ตะกร้าไว้พี่แป้ง เตรียมน้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมแล้ว ไป เอาผ้าลงตะกร้าเดี๋ยวนี้คืนนี้เราจะซักเครื่อง